อท้วสิภาไม่แอบซองคณะเรษฐศาสตร์และบริหารธุรกิจซึ่งเป็นคณะต้นต้นหรือว่าคณะอันดับหนึ่งที่ทุกคนอยากเห็นหลที่สุดในแต่ละปีคณะเรษฐศาสตร์และบริหารธุรกิจมีจักภาักวิชาแต่ละภักวิชาเหียนเกี่ยวกับอันเลอและจบมาสามารถเฮดเบียกอันเลอร์เลยเน่มาเบิ้องลำกันเลย คณะเฐศาร์และบริหารธุรกิจเขียนย่อปรโขโซบตั้งยูเขตวิธยาเขตดงโดกมีอาคารสถานทีเอกลักษณ์ห้องเหี่ยนห้องทดลองห้องคอมพิวเตอร์ห้องอ่านและสวยงามที่สุดอาจารย์สอนทุกคนมีประสบการณ์สูงและส่วนรายจบจากต่างประเทศและมีลักสูตรการเหียนการสอนหลากหลายซึ่งในปัจจุบันลักสุรปริญญาตีเสือเวลาเหียน4ีปีคณะเศฐตาสตร์และบริหารธุรกิจมี5ภาควิชาคือ1ภาควิชาบริหารธุรกิจ2ภาควิชาการเงินการธนาคาร3ภาควิชาบัญชี4ภาค วิชาการขาห้าภักวิสาเศรษฐศาสตร์ซึ่งแต่ละภาคเขียนเกี่ยวกับอันเลือและจบมาสามารถเ็ดเบียกอันเลือดได,ได้มาเบื้องนํากันเลย พากวิชาบริหารธุรกิจเบายังนึ่งก่าแมนการตลาดการผสมประสานระวางบีทันศาสตร์และศิลปะการค้นหาสร้างแลส่งหมอบคุณค่าเพื่อต้นสนองความต้องการของตลาดบ่ว่าจะเป็นการวางกุมประมายเฮเกิดความเข้าใจโลยกันได้กําไลนวๆเมื่อจบออกมาเจ้าจะสามารถเฮดเบียนํำลัดเอกชุนหรือว่าจะสร้างธุรกิจเป็นของตัวเองก็เป็นได้เป็นการบริหารบ่วว่าเจ้าจะบริหารการตลาดหรือว่าการคิดไรราคาใค่หรือว่าการบริหารเสื้อฟ้าแพสันอันนี้ก็บอกไปสุดแหล้วแต่ความสมารถของเจ้าแลซองภักวิชาการเงินการธนาคารพังซื้อกูหูแล้ว าการเงินถ้าเฮียนภากวิซานี่เจ้าจะได้เรียนจำนวนตัวเลขซึ่งบุตั้งยังกับคณิตศาสตร์การเฮียนธนาคารเจ้าจะต้องไร่ภาษาอังกฤษกน,น้อยนึงและเจ้าก็จะได้เฮียนหูระบบเทคโนโลยีหรือว่าเฮียนหูระบบทุกธนาคารของลาวบ,บัวจะเป็นธนาคารการค้าธนาคารพัฒนาลาวจีรีบีอันนี้ก็วอวไปสุดเดียวแต่เฮียนหูทางการบางแผนการพัฒนาบ่วจะเป็นเงินกีบเงินดอนเงินบ้านเจ้าก็จะได้หูถ้าว่าผู้เดือยากหูเจ้าก็้องมาเส็งเขาเฮียนเบื้องอันนี้เอาเท่ากับเซเนอร์เข้าๆเบื้องซ้ำนั้นและจบมาเจ้าสมาชิกเบี่ยงในเอกภาาาาครหหืว่จ้มี าสามารถเจ้ามาพืชธานาคารเป็นคอตัวเองก็เป็นไปได้ไหน เลขสามภักวิชาวันซี่เชงเฮาเคยไล้ยินซื้อแล้วว่าวันซี่มันแมนอันเลอในภาควันซี่นี้เจ้าจะไะเียนหูขั้นตอนการเหตุการบันทึกธุรกรรมบอวว่าจะเป็นทางการเงินการจิตต์โอพันฑ์ธุรกิจบัว่าจะเป็นการสรุปการวิเคราะห์และการโอนเงินเหล่านีให้แกองค์การกดก้าและองค์การควบคุมทางหัวน้วยเก็บภาษีเหล่าหนีเป็นต้นเมื่อเจ้าจบภากวิชีนี้มาเจ้าสามารถไปเป็นนักบัญชีในการตลาดไปเป็นนักบัญชีในซูเปอร์มาร์เก็ตไปเป็นนักบัญชีในบริษัทซึ่งคนเดิที่จบสายการบัญชีมาเอาทาวาเบีติ จะเฮ็ดเพราะว่าสังคมมีความต้องการรายที่สุดในสายนี้ และซี่ภาวิชาการขาซึ่งคนเดิที่เฮียนาคหนึ่งเจ้าจะไล่เฮียนหูระ้วบกฎหมายการคุ้มครองเจ้าจะไล่เฮียนหูแล้บวกการขาค้าบ่ว่าจะเป็นเครื่องกลจักเสื้อฟ้าเพสันฟืชพันธุนธน์ัญหารเจ้าจะไล่หูจักเลิมธุรกิจและาสินค้าที่นําเข้านําออกเบาเรื่องระบบกฎหมายการคุ้มครองและก็ยังมีอื่นอื่นอีกเมื่อเจ้าจบออกมาเจ้าจะสามารเทศเวียกนํารัดและเอกชนได้บ่ว่าจะเป็นการผัวพันและรับการขาสากลการผัวพันสินข้ากับตัางประเทศผุนได้และเจ้ายังสามารถเทศธุรกิจเป็นขอออองงตัวเเเได้แลละาบกย เว่ามันเหมาะสมที่สุดกับคนที่มีธุรกิจเป็นของตัวเองมากั้นเจ้าสามารถเพิ่มยอดต่อยอดธุรกิจของเจ้าที่มีมากั้นอยู่แล้ว และห้าภาควิชาเศรษฐศาสตร์ในภาควิชานี้เจ้าจะาเรียนรับการบางแผนโครงหลังของการพัฒนาหรือเปอร์เซ็นต์ความรุนเร่ยงในตัวเลขทางการค้าโดยที่มีเป้าหมายในการเลือกเลี่ยงการเสื่อมสร้าของทรัพ,พนกากรธรรมศาสตร์บรว่าจะเป็นการสร้างแบบจำลองทางด้านเศรษฐกิจแผนพัฒนาเศรษฐกิจนั่นเองซึ่งอ๋อเท้าวอกได้เดบา้าเจ้าจะต้องเก่งน้อยนึงในการเรียนขณะน,นี้สรุปรวมแล้วผู้ที่เรียนจบบัณฑาลักสูตรที่เก้ามหาันเจ้าสามารถอิทดเบี้ยงนำรัดและเอกสตรได้บว่าจะเป็นองค์การจัดตั้งระรับสากลต่าง พอยุให้ได้และตั้งประเทศหรือเจ้าสามารถประกอบธุรกิจเป็นของตัวเองได้ซึ่งในปัจจุบันสังคมยังมีความต้องการบุคลากรที่เียนจบบรรลุสุดมีมาเลยและคณะเษฐศาตเป็นคณะที่ทุกคนอยากเรียนลายที่สุดแลกก็มีทุกคนเรียนลายที่สุดในแต่ละปีแต่ออเทาจะบอกไว้ว่าจงเรียนสายทีสังคมยังต้องการย่าเลือกเรียนตามสายสังคมนิยมได้น้องๆนองคิดเอาเด้อ what และในคลิปหน้าออเทาจะพาไปแอบซองคณะเดอร์ฮันก็จงรอติดตามตอนต่อไป